ห้ามพลาดกับกิจกรรมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ลุ้นรับของรางวัลลิขสิทธิ์แถมมากมายอ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ครับ เดี๋ยววันนี้สองทุ่มนะฮะเฮียบอบูน้าแมวนะฮะไลฟ์ <laughs> พบกันให้ได้แล้ว โอ้โห แมนยูเมื่อคืนนี้งามไส้เลยนะฮะ สังเกตไหมฤดูกาลนี้มีเกมที่ต้องเรียกว่าบ้าๆบอๆเยอะเลยนะ เกมแมนยูกับโคเวนทรีเมื่อคืนนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งเอริกเทนฮากเลือกที่จะเล่นแบบรัดกุมก่อนเลยฮะ โอ้โห บอลเท้าต่อเท้า เหนียวแน่นเอาไว้ก่อน เพราะว่าอ่านว่าโคเวนทรีเนี่ยเป็นทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพนะฮะ ต่อบอลสู้พวกเขาไม่ได้แน่ๆ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่าน้าแมวดูโคเวนทรีเล่นในอรอบ แปด ทีมนะ โดนวูฟนำไปก่อน สองหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบแปด นะฮะ ปรากฏพวกเขากลับมา เก้าเจ็ด กับ เก้าสิบ บวก สิบ แสดงให้เห็นนะฮะว่าไม่ย่อท้อนะฮะ และการมาเล่นในเวมบลีย์มันทำให้โคเวนทรีเองเกิดอาการเกร็งนะฮะ ประหม่าทำให้เล่นต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองครับ ก็เลยเข้าทางแมนยูนะฮะ ลูกที่ หนึ่ง ลูกที่ สอง ลูกที่ สาม พอบรูโน่ยิงเข้าไปนาทีที่ ห้าสิบแปด สามศูนย์ เนี่ย บอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบแต่แต่แต่น้องแมวเริ่มเห็นแล้วครับว่าเทนฮากแม่งเริ่มประมาทละ เอาการนาโชออก เอาอันโตนี่ลง แต่ตอนนี้อันนี้การเปลี่ยนตรงนี้ก็ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แต่ว่าความรู้สึกไม่ค่อยดีเริ่มมีนิดนึงละนะฮะ จนกระทั่งไปเจอเขาไล่มา สามหนึ่งนะฮะพี่เคราเอลิสซิมยิง สิ่งที่เทนฮากทำคืออะไรรู้ไหมฮะ ตอนโคนที่ไล่มา สามหนึ่ง ไม่เอาคอบบี้ไมนูออก แล้วเอานักเตะที่ไม่มีสภาพอย่างเอริกเซนลงไป อันนี้นะแม้ว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ใช้ไม่ได้ละนะฮะ แล้วคนที่แม่งก็แปลงร่างจากหมูน้อยอุดดี้กลายเป็นหมูสู้มีดนะฮะ ลูก สามสอง แบบเฮงเฮงและพอ สามสาม เท่านั้นละฮะ เละเละจุดโทษ โอ้โหวันบิจาก้าแฮนด์บอลอย่างนั้นนะฮะ เรียบร้อย สามสาม และก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าอับอายนะฮะ สามสิบ นาทีในการต่อเวลาพิเศษน้าแมวมีความรู้สึกว่าแมนยูแม่งแบบเล่นไปเล่นมาไอ้เหี้ยกูได้ยิงจุดโทษโดนจุดโทษก็เอาแล้ววะ กับทีมวันนะต่ำกว่าอย่างโคเวนทรีนะฮะ และแมนยูแม่งเป็น Big Six ผู้ยิ่งใหญ่อะยังต้องมาเล่นที่เวมบลีย์แล้วโดนโคนที่แม่งยำอ่ะช่วง สามสิบ นาทีต่อเวลาพิเศษ ได้ลูก สี่สามอ่ะโอ้โหน้าแมวกับพี่จอมนะฮะ คุณบอบูอยู่ที่ร้านแถวเกษตรนวมินทร์นะร้านแม่งเงียบกริบเงียบนี่ก็ป่าช้านะฮะ โอ้โห มีเสียงเข็มตกนี่รับรองได้ยินแน่นอน จนกระทั่งช็อกความช็อกนั่งช็อกไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที แล้วเราก็ได้เห็นว่า เฮ้ย มีโอกาสที่โทรปเลยฮะนักเตะเดนมาร์กของคนที่จะล้ำหน้า แล้วเมื่อดู replay อีกทีนึง เอ้ย แม่งล้ำเว้ย โอ้โห ทีนี้เฮกันใหญ่เลยฮะ มาเฮที่ได้โดนจุดโทษ มาเฮที่ วี เอ อาร์ มาเซฟชีวิตจากโคเวนทรีเอาไว้เหลือเชื่อฮะ โอ้โห นี่คือความน่าอับอายนะ ที่น้าแมวว่าลูกน้องของเทนฮากแสดงออกมา จริงๆ ตอนที่โทรปยิงเข้าไป สี่สาม แล้วนึกว่าคนที่ชนะ ในหัวน้าแมวคิดเลยนะว่าเออแม่งก็ดีเหมือนกันว่าพรุ่งนี้หรือไม่ก็หลังจากจบเกมนี้เอริกเทนฮากแม่งได้โดนไล่ออกไปเลยเพราะถึงตรงนี้นะมันชัดเจนแล้วนะว่าเทนฮากเอาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่อยู่ขุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ฮะถ้าเขายังอยู่ในสนามอ่าถ้าเขายังอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมและมีนักเตะเหล่านี้นะฮะซึ่งต้องโละออกหลายคนยังอยู่ในสนามอยู่เนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าไม่จบไม่สิ้นแมนยูในซีซั่นนี้เละเทะอย่างนี้จริงๆนะฮะก็เอานะอย่างน้อยก็ยังได้เข้าชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะเดี๋ยววันนั้นเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่น้าแมวสิ่งที่อยากจะให้บอร์ดของแมนยูทำเลยก็คือไล่เทนฮากออกนะฮะเชิญออกหลังจากจบฤดูกาลนี้นะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับวันนี้ก็ในเรื่องของฟุตบอลน้าแมวเชื่อว่าโบโลเตะได้มากน่าจะยันลีดยูไนเต็ดอยู่นะ ฟอร์มดีด้วยไม่แพ้มาเก้านัดเซบีย่ากำลังฮอตเลยฮะน่าจะทุบมายอร์กาได้และโบโลญญาเหนียวแน่นนะฮะไปเยือนโรม่าน้าแมวฟันธงว่าไม่แพ้และคืนนี้สองทุ่มเดี๋ยวมาดูทัศนะพี่จอมกันนะฮะในการไลฟ์ทั้งช่อง YouTube และก็ทาง Facebook ของเรากันครับ